พูดในใจนะ ขอนอบน้อมบูชา ความดี อยู่ในศีลห้า การภาวนา การมีจิตเมตตาเป็นผู้ให้ ขอน้อมบูชาพระพุทธองค์ ขอน้อมบูชาพระมารดา พระบิดา และทวยเทพเทวาครูบาอาจารย์ ด้วยศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความรักต่อพระองค์ ขอตั้งใจปฏิบัติ ณ บัดนี้ ขอให้ลูกได้มีภาวะที่เป็นสมาธิ มีพลังแห่งความดี ที่ปกป้องคุ้มครองลูกและครอบครัว อุปสรรคใดๆ การงานการเงินสุขภาพใดๆ ที่มีปัญหา ขอให้มลายสิ้นด้วยพลังแห่งความดีที่ลูกได้น้อมบูชา ได้ศรัทธาในความดี และมีความเชื่อในความดีตลอดมา ขอให้ลูกมีความสุข มีความเจริญยิ่งขึ้น สาธุ